ญดาพาลุยกลับมาแล้ว รอบนี้ญดาจะมาลุยถึงกาญจนบุรี มาพิชิตถ้ำธารลอดใหญ่ ที่จะมาพร้อมอุปสรรคมากมาย แถมยังมีเรื่องกุ๊กกูน่ากลัวมากๆยะจะพิชิตสำเร็จไหม ไปลุยกันเลย
<laughs> กลัวเลย จ้าเอ๋จีฮะวันนี้มาพบกับช่องไอยดาเงี้ยวเงี้ยวนะคะ วันนี้จะมาทำอะไรรู้ไหมญดาพาลุยหายไปตั้งนานค่ะทุกคน วันนี้ยะจะมาลุยที่จังหวัดกาญจนบุรียะพกธงมาด้วยเพราะว่ายะจะไปพิชิตถ้ำธารลอดใหญ่ คือมันต้องผ่านหลายด่านมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้เราจะรอดหรือร่วงดูบรรยากาศดิยังไม่ตกเกือบจะตกละ มาดูว่ายะจะรอดไหม โอเคค่ะทุกคนเราจะมาเริ่มจากการเดินเดินแล้วก็เดินไม่ได้ลุยมานานพร้อมใช้กำลัง ไป ภารกิจ อะไรเพิ่งเริ่มต้นเองนะเพิ่งเดินเข้ามาเนี่ยนะระหว่างทางเดินต้องหาสัตว์มาให้ครบแปดอย่างถ้าหาครบจะได้ไอเทมพิเศษแต่ถ้าหาไม่ครบจะโดนบทลงโทษไปเราจะไปเข้าถ้ำกัน โหทุกคนอากาศเย็นมากอุ้ยเราต้องหาสัตว์หรือเปล่า เราต้องรอด ลงไปโอ๊ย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  โอ๊ย ทางเป็นอย่างนี้ตลอดทางเลยหรือ ดูดิ <laughs> เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยค้างคาว อุ้ย ค้างคาวตัวจริง เรามาอยู่ในถ้ำค้างคาวเราเจอแล้วค้างคาวหนึ่งตัวสัตว์หนึ่งอย่างเราต้องไปดีกว่าอุ้ยเห็นเป็นตัวเลยอุ้ยอุ้ย ไม่ อ๋อมันหนีแสงเหรอ ไปไปค้างคาวกินกล้วย ไม่มีใครเดินตามหลังเรามาใช่ปะ มันน่ากลัวอยู่ทุกคนมันมีน้ำตกอยู่ในถ้ำด้วยนะเนี่ยเห็นปะ อุ้ยทุกคนเราเห็นแสงสว่างดูดิเห็นแสงสว่าง แค่นี้ก็เหนื่อยละ ขออนุญาตเอาธงใส่กระเป๋า ปึ๊บนี่ไปทุกคนไป อุ้ยผีเสื้อเจอผีเสื้อแล้วเราเจอสัตว์สองอย่างแล้วนะคะทุกคนแต่เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นเดี๋ยวยาจะรอมันมาใหม่ก่อนคนดูบรรยากาศดิโคตรจะดี โคตรจะดี ชอบจริงๆการเดินป่าเนี่ย เหมือนตอนไปกับพี่โจโฉอะ
ให้สาวนำไปแล้วกันวันนี้ สบายสบาย
เดินไปสะดุดล้มจะมองเธอไม่มองกัน เร็วเร็ว เร็ว อุ้ย เกือบหงายท้องนี่นี่นี่ผีเสื้อ เห็นผีเสื้อปะ เวลาเราบอกว่าเราจะไปลุยใช่ปะมันก็ไม่ได้ลุยสักทีเลยเนี่ยอยากได้แบบเละๆมีปะ นี่นี่เอง เราเจอกันไหม ต้นไม้ใหญ่อุ้ยตะเคียนทอง
Wow.
สาธุขอลูกช้างเดินทางปลอดภัยในที่นี้ อุ้ยเราเจออีกหนึ่งสัตว์แล้ว เห็นมดไหม นี่ไงมด เจอแล้วสามอย่าง อุ้ยเจออีก อุ้ยอุ้ยเห็นไหมเห็นไหม อุ้ยไม่ขยับอ่ะ อุ้ยน่ะเจอแล้วสี่อย่าง
Wow.
อุ้ยใบสับเสือทุกคนรู้จักใบสับเสือหรือเปล่า ใช่เลยใบสาบเสือคือแบบว่าเอาไว้รักษาแผลสดขยี้ขยี้ โอ้ย ห้ามเขียนนะคะห้ามเขียนเห็นไหม ศิลาจารึกของคนไทย แต่ไม่ควรเขียนนะคะ <gasps> เจออีกหนึ่งตัวกิ้งก่ากิ้งก่าอุ้ยมันไม่ขยับว่ะ อุ้ยได้อยู่ เห็นปะอุ้ยไปแล้วไปแล้วนั่นไงทุกคนเราเจออีกอย่างหนึ่งแล้วห้าอย่าง
Wow.
อุ้ยลมเย็นนะทุกคนดูธงเราสิเราใกล้จะพิชิตยอดเขาแล้วที่ไหนล่ะไม่ใช่ น่าจะมีของป่าให้เรากินนะ <laughs> เราวิ่งไหมจะได้ถึงเร็วๆ
พี่เดินนำไปเลย
เราไม่รู้เส้นทางแต่เราจะหลงป่านะคะหลงคุณก็พอละ
โอ้ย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 
<laughs> ยังต้องมาหลงป่าอีก อุ้ยเจออีกหนึ่งตัว เห็นป่ะนี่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 นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ ตัวที่หกเราได้หกตัวแล้วแต่จริงๆเราได้ยินเสียงจักจั่นนะแต่เราไม่เห็นก็ถือว่าไม่ได้ป่ะเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เรามัวแต่ดูแมลงหายกันไปหมดเลยจะไปทันไหมเนี่ยข้างหลังก็ไม่มีใครงั้นวิ่ง
Wow.
เยอะ ลูกอะไรครับ อุ้ยเราเจอชมพู่ป่า ถึงมันจะตกอยู่ที่ป่า เฮ้ยทำไมมันเหนียว อ่ะ กัดไม่เข้า อ่ะ หวาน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 ลองชิมนะลองลองลอง
กินเหมือนมะม่วง
เป็นไง อย่างน้อยเราก็ได้ลองชิม อีกห้าร้อยเมตรจะถึงน้ำตก ทำไมเสียงมันใกล้จัง เฮ้ยเจออีกแล้วหนึ่งอย่างนี่ เฮ้ย เจ็ดอย่างแล้วทุกคนเหลืออีกหนึ่งอย่างต้นภูพรพระเจ้าห้าพระองค์ โอ้ต้นใหญ่มาก อุ๊ยมดกัด โอ้ยมดกัดมดกัดโอ้ยโว้น้ำตก
Wow.
ทุกคนเห็นตัวอะไรอีกไหม ที่มันขยับขยับอ่ะครบแปดแล้วครบแปดอย่างแล้วจะได้อะไร
item ช่วยชีวิต item แรกคือ
ฮัลโหล ก็ได้ก็ได้
มีให้เลือกระหว่างยาดมกับพัดลม
เปลี่ยนได้เหรอลมมาแล้วขอเปลี่ยนเป็นยาดมแล้วกันอืม เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย เห็นไหมทุกคนมาแล้วเข้าตา น้ำตกเราถึงแล้วเฮ้ยเสื้อ
Wow.
อันนี้มาถึงชั้นที่หนึ่งยะจะไปเล่นน้ำนิดนึงหมายถึงอาขาจุ่มๆพี่เสื้อเต็มไปหมดเลย อยากเล่นเลยโคตรเย็นอ่ะ นี่เป็นไงน้ำตกชั้นที่หนึ่งสุดยอดสวยมากเลยทุกคนอยากเข้าไปเล่นจะปวดอื้ออะ ขนลุกแล้วนะแต่ว่าไม่ได้เราต้องไปพิชิตถ้ำก่อนถึงจะเล่นได้ หิวแล้วนิดหน่อยแต่ปวดอื้อมากกว่า เออ ไปกันต่อภารกิจคลิปนี้ทางทีมงานไม่ได้เตรียมอาหารไว้ให้แต่ระหว่างทางจะมีเสบียงแอบอยู่ข้างทางและของยังชีพยะดาต้องหาให้เจอและเก็บไว้ให้ดีเพราะนั่นคืออาหารสำหรับวันนี้ฮ่าฮ่าหาไม่เจอก็อดกินนะจ๊ะ ใช่เรื่องไหมเนี่ยใช่เรื่องไหมเนี่ยจะเดิงจะเดิงเฮ้ยทุกคนเห็นใบอะไรปะเหมือนลายของสัตว์เลยอะลายอะไรอะ เฮ้ย นี่ถ้าล่วงไปนะทุกคนดูสิอันตรายนะเวลาเดินเดินดีๆ เราเจอทรัพย์สมบัติ เราเจอ ขนม ได้เสบียงแล้วหนึ่งอย่างหิวแล้วเนี่ย นี่ทุกคนดูทางที่เราจะต้องเดินขึ้นไปว้าบ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสี่สิบแปดสิบเก้า บันไดสูงมากเลยอีกตั้งไกล โอ้ไม่เหนื่อย <laughs> แต่ทีมงานเหนื่อยเดี๋ยวนำไปก่อนให้ทีมงานนั่งพักแบบเดี๋ยวเครื่องมันจะหยุดตามไปนะ สู้ๆเราต้องลุยให้สุดแล้วหยุดที่โรงพยาบาล ปังปุ้งปังปังปุ้งปุ้งปัง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น I don't feel like doing anything. โอ้ ข้างล่าง ใกล้ถึงแล้ว ทุกคน เห็นจุดหมายของเราไหม ในที่สุดถึงแล้วน้ำตกไตรตึงชั้นที่สาม เออโอ้ ขอให้ลูกช้างจงปลอดภัยปลอดภัย ชั้นที่สามแล้ว มาเราจะนั่งกินขนมอยู่ตรงนี้นะทุกคน มาถึงตรงนี้คือไกลมากแล้วนะยาก็ดีใจที่มาถึง <laughs> เอาชนะอะไรไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาชนะใจตัวเองได้ก็ดีใจมากๆแล้วดูสิ happy อ่ะ
หาพี่ยาไม่เจออ่ะ พี่ยา
ทุกคนคิดว่าทีมงานเราจะตามเรามาไหม
เขาไปไหนอ่ะ แล้วป้ายนั้นมันป้ายห้ามเข้าแล้วอ่ะ
ถ้าไม่มายะจะลงแล้ว
จะร้องไห้แล้วนะ จะร้องไห้แล้วนะ พี่ยา พี่ยา โอ๊ยจะร้องไห้แล้วเนี่ย
อ้าวมาเหรอ
โอ้
อะไร
หาไม่เจอ พี่ตะโกนหาไม่ได้ยินหรอ
ไม่ได้ยิน
จะร้องไห้จริงๆเลยเนี่ยเพราะมันเขียนว่าห้ามเข้าแล้วยืนเรียกแบบพี่ยาอยู่ไหนพี่ยาพี่ยามานั่งแอบกินชีโต๊ะอยู่นี่เองเจอแล้วทุกคน
ตอนแรกที่จริงเราเดินขึ้นไปได้ใช่ปะเราจะไปทางถ้ำลอดใหญ่ได้เลยแต่ว่าตอนนี้เราต้องเดินลงใช่ปะ
เขาบอกว่ามันมีหินสไลด์
เดินกลับแล้วก็ต้องไปอ้อมอีกเราต้องอ้อมไปอีกทางคือไกลกว่าเดิมแต่ไม่เป็นไรไหนๆยาก็ถึงตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวไปกันต่อเลยยาขอเก็บของก่อนเจอกัน นี่ขาลงเราก็เจอเสบียงอีกแล้วทุกคนตอนมาเราไม่ได้ดูไงนี่ นี่เห็นอะไรอยู่ในนั้นไหม นี่ชื่นใจแน่นอน อือหือ นะ ตอนนี้พาเราไปถ้ำธารลอดใหญ่หน่อยสิรู้จักหรือเปล่าเรามานั่งถามทางไปเพราะว่าทางไปเมื่อกี้มันอันตรายเราก็ต้องไปอีกทางนึงนะคะทุกคนซึ่งอาจจะใช้เวลานานกว่า
ตอนนี้นะคะทุกคนคือตอนแรกเราคิดว่าเราจะเดินไปได้ใช่ไหมไปพิชิตถ้ำธารลอดใหญ่อะแต่พอดีอย่างที่บอกว่าทางมันพังเนาะเราก็เลยต้องหาทางอ้อมไปนั่นก็คือสามสิบห้ากิโลอะไรสามสิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะทำให้ได้ค่ะ ฮัลโหล
Hello my friend
เอ้ยหันด้วย
ถ้ำธารลอดใหญ่ไปทางไหนอะเธอมีเขาแต่เราไม่มีใคร
เออตัวเหลืออีกสิบสองโล ดูดิเหมือนแบบในหนังอะ หนังผีน่ากลัวน่ากลัว
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ย ห้ามพูดเหรอ
อย่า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 
น้องๆสวัสดีครับถ้ำธารลอดใหญ่ไปทางไหน ตรงไปนะครับโอเคครับ
ไฮไฮ ทำได้ป่ะ
เราสามคนมาถึงจุดนี้กันได้ไง
ใช่ อุ้ยไก่ไม่ชอบไก่
รถกระบะคันนั้นหายไปแล้วอ่ะ เร็วเนาะ
อิง
ไม่เขาเขา
หือ
ต้อง ต้องพูดว่าเขาเป็นคนท้องถิ่นเขาก็เลยขับโดยที่ไม่ละหวาดระแวง
ตกใจ
เราเห็นรถกระบะเหมือนกันใช่ป่ะเมื่อกี้
เห็นค่ะ
เขาหายไปแล้วจริง
หายไปจริง
ทั้งทั้งที่ทางไม่น่าเหยียบได้เลย
เอาดิ เอาดิ หายไปไหนวะ
ไม่ตลกนะคะไม่ตลก เฮ้ยหน้าต้นไม้ดูหน้าต้นไม้อย่างนี้ครับหรือว่าหรือว่าเป็นอะไรกันเห็นปะ
คืออย่าอย่าอย่าชี้อย่าชี้ อย่าทักกลัวมาก
คือมันเป็นอย่างนี้ครับพี่แจ๊คคือเริ่มต้นจากที่
พี่แจ๊ค
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio
งั้นเดี๋ยวขับรถตามกระบะ
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยอีก วัด วัดโอ้โหแล้วคำว่าวัดอย่างเดียวด้วย คือไม่มีคำอื่นเลยแค่คำว่าวัดเท่านั้น
ห่วงนะกุ้ย
มันมีอีกทางนึงนะวัดอะไร แต่ว่าอันนั้นมันอันเล็กอันนี้ทางหลักน่าจะทางหลัก
อุ้ยเจอแล้ว
อยากจะร้องไห้ อยากจะร้องไห้ นี่ไงพี่เขารออยู่
เฮ้ย
ไปหาพี่เขาดีกว่า
พี่รอหนูใช่ไหมคะโอ้ย เกือบแล้วค่ะพี่ เอาอันนั้นนะ ดึง เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะแคว้นโบราณ คืออะไรแคว้นโบราณใครมาแปะทีมเรานี่แหละจะมีใครล่ะมีภารกิจอะไรอีกเมื่อกี้ก็หวาดเสียวแล้วนะให้เราเดินตามหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวหลังแล้วนะเจออีกแล้วด่านเจดีแคว้นโบราณด่านเจดีอุ้ย มณีเมืองการแคว้นโบราณด่านเจดีมณีเมืองการหูทุกคนสวยมาก นี่ทางลงมันก็จะอย่างนี้นะคะทุกคนในกล้องมันดูสว่างนะ ว้าว ไปกันต่อ อะไร เขาไม่ยอมไปกับเราอ่ะ กลัวเลย
หรือมันมีคนไม่ยอมให้เราไป
เฮ้ยอิงพูดอะไร หรือเตะปากแตกเลย ไป วู้ สวยเหมือนในหนัง
หาเรื่องที่หยด
เหรอ จริงเหรอจริงเหรอโก ไออิงอะนิสัย นะทุกคนที่นี่เขาแบบว่ามีความเชื่อว่าพญานาคอยู่เคยอยู่ที่นี่ ถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์คือเกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติ
ว้าว
เย็นมากแล้วก็แบบมันสวยเกินแบบว่าจริงๆแบบจริงๆอ่ะเหมือนมีมันมีพลังงานอะไรบางอย่างเพื่อจะมาถึงอะไรเนี่ยสะพานข้ามแม่น้ำแควทุกคนสะพานข้ามแม่น้ำแควคืออะไรอะลืมไปหมดแล้วโอ้
ว้าว
เอ้าแหล่งแร่น้ำตกคืออะไรอะคุ้มแล้วที่มาที่นี่ให้รู้สึกว่ามันสวยงามตามธรรมชาติแบบธรรมชาติมันดูดูดิเห็นไหม
ว้าว
ดูแบบว่าเป็นหินก้อนใหญ่ๆใช่ปะแล้วก็แบบมีความหินงอกหินย้อยเหมือนมีแสงพลังงานอะไรบางอย่างอะมีออร่าอะไรบางอย่างอะทุกคนโอ้มีพระด้วยเหรอคะที่ยืนอยู่แล้วมันคืออะไรเหรอคะ
ตรงนี้เป็นที่ฝังศพนะครับ ทาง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 ศาสนพิธีเนาะเป็นที่ฝังศพนะครับ
โอ้สวยเหมือนในหนัง
เป็นที่ฝังศพนะครับ
โอ้
เป็นที่ฝังศพนะครับ
คุ้มแล้วที่มาที่นี่ให้รู้สึกว่ามันสวยงามตามธรรมชาติแบบ
เป็นที่ฝังศพนะครับ ทางศาสนพิธีเนาะเพราะว่าเพราะไม่เป็นไรครับ
หูหนูเหยียบได้เหรอ มีพญานาคสีม่วงด้วย
ย่อเลย
ยอดเลย
อุ้ยขนลุกอ่ะ
เขาบอกว่าโดนบันดาลให้เราต้องมาให้ได้หรือเปล่าทุกคน
เออ
เย้ญดามาถึงแล้วถ้ำธารลอดใหญ่นะคะในที่สุดญดาพาลุยวันนี้มาถึงแล้วนะคะในที่สุดเอาปากแล้วนะพิชิตถ้ำธารลอดใหญ่โอ้ยายายจึงในที่สุดเย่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 ทำได้อย่างที่ตั้งใจแล้วนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยเนาะเมื่อกี้เราอุ้ยหัก
ว้าว
<laughs> เราปักแล้วเราก็ต้องเอากลับด้วยนะคะห้ามทิ้งเป็นขยะมลพิษโอ้ยตรงนี้มีช่องอะไรด้วยอ่ะ
เมื่อกี้ระหว่างทางพี่ยาเห็นกระดาษอะไร
เห็นกระดาษ
แล้วพี่ยาจำได้ไหมว่าในกระดาษนั้นมันคืออะไร
น้ำขิงดูดิ จำได้
โอ้ย
อุ้ยจำได้
ถ้าพี่ยาสามารถ
ถ่ายสวยๆถ่ายสวยๆ <laughs> ไม่สนใจ
ถ้าพี่ยาพูดคำในกระดาษที่เห็นระหว่างทางได้ครบหมดเนี่ยจะได้กินอาหารดีๆมื้อเย็น
อาหารอะไรก็ดีหมดตอนนี้คือแบบดีใจมากเพราะว่ามาพิชิตยอดเขา
และจำคำได้ไหมระหว่างทางอ่ะ
ดาพาลุย จำไม่ได้ไม่จำเพราะว่ากำลังชมธรรมชาติอันสวยงามอยู่
ไม่ต้องเรียงก็ได้อะอนุโลมให้
แคว้นโบราณ
อ่าถูก
ด่านเจดีมณีบึงกาฬสะพานแม่น้ำแควแหล่งแร่น้ำตก
เอาใหม่พูดตั้งแต่แรก
แคว้นโบราณด่านเจดีมณีบึงกาฬสะพานแม่น้ำแควแร่ธาตุน้ำตก
อิงบอกเขาไป
แขวนโบราณด่านเจดีย์มณีเมืองกาญสะพานข้ามแม่น้ำแควแหล่งแร่น้ำตก
อ่ะ อ๋อแหล่งแร่น้ำตก
ป้ายที่ติดอยู่ระหว่างทางมันคือคำขวัญกาญจนบุรี
เอาเหรอดีใจกับตัวเองที่พยายามมาถึงตรงนี้ให้ได้นะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังคลิปญดา อยากให้ไปที่ไหนยะจะไปพิชิตอีกเนาะจะไปลุยอีกก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องไอยดาเงี้ยวๆด้วยนะคะยังไงวันนี้ไปก่อนละเราจะไปดูธรรมชาติต่อแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย ลมพัด ขอพร <laughs> พรจงมา ขอพร ว้าว <laughs> โอ้ <laughs> ตอนลงนี่แหละทุกคนว้าวลื่นลื่นลื่นของจริงเฮ้ยลื่นลื่นลื่น